ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว มาติสเตลนะครับผมของ Bayern Munich นะฮะ โอเค เก้าสิบห้า ของฟรี ก็ถือว่าไม่เยอะ ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่ก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยเทียบค่าพลังอีกทีนะ เวอร์ชันนี้ก็จะเด่นเรื่องของ speed ต้นนะครับผมนะฮะ โอเค มาติสเตล goal poacher นะครับผม เก้าสิบห้า นะฮะ เกมรุก แปดสิบแปด ball control เจ็ดสิบเก้า เลี้ยงบอล แปดสิบสี่ และประกอบตัว เจ็ดสิบเก้า ส่งสั้นไม่ได้ดีเท่าไหร่ จบสกอร์ แปดสิบสาม ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ความโค้ง เจ็ดสิบเก้า นะฮะ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบแปด speed ต้นคือดีมากนะครับผม ถ้ากระชากได้คือ คือหายจริงๆนะ ถ้ากระชากได้นี่คือหายเลยนะแล้วกันยิง แปดสิบสี่ นะครับผม balance เก้าสิบ นะนะ stamina เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม ที่เหลือก็น่าจะเป็น speed ต้นนะครับผม กองหน้า speed ต้นสูงๆก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี แต่ส่วนใหญ่ไปเน้นจบสกอร์ แต่ตัวนี้ก็จบสกอร์ไม่ได้เน้น จบสกอร์ แปดสิบสาม ก็ไม่ได้เยอะนะครับผม skill ก็จะมีสับขาหลอก double touch cut back turn นะครับผม sole control มีปั่นโค้งยิงลูกสาย ไม่ได้ยิงลูกฮุกนะครับผม ยิงไกล ยิงไม่ต้องจับบอล ยิงท่ายากแล้วก็ super sub นะฮะสำหรับมาติสเตลนะครับผม จะเล่นได้ไหม ผมว่าเล่นง่าย ถ้าเป็นกองหน้าสายความเร็วเนี่ย ยังไงก็เล่นง่าย มันอยู่ที่ความคมนะครับผม ถ้าเร็วและคมเนี่ยโอ้เทพเลย แต่ถ้าเร็วแล้วไม่คมเนี่ย ก็ถือว่ายังเล่นง่ายอยู่นะครับผม ยังเล่นง่ายอยู่ แต่ก็ต้องไปลุ้นว่าจะยิงได้ไหมแค่นั้นเองนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกฮะ บาเยิร์นมิวนิกล่างสุดนะครับผม โอเค ลงสนามนะครับผมไปฮะ โอเค
Bayern Munich take up their starting position ahead of what will be another manic dash towards the finish line.
เกมแรก นะครับผมสำหรับมาติสเตล นะครับผม มาติสเตล มาติสเตล มัน เคยมีมา
A finish line beyond which lies pastures substantially greener, substantially more fertile, substantially more lucrative.
ช่วง Partner Club นะ มาติสเตล แต่เวอร์ชันนั้นมัน เป็นปีกนะ นะโอเคมา เกมเริ่ม มาติสเตล ถามว่า เป็นตัวหลักได้เลย
They really do want to get off to a flyer here.
ไหม มันยังไม่คมนะ แต่มันได้ความเร็ว ก็น่าจะเล่น สนุกพอสมควร
And the mood is...
มาที่เมส ซี่โอ้ยเตียวล้ำหน้าหรือเปล่า
And it's Messi.
อือ หือ ดีนะจ่ายไม่ผ่าน
Sanchez makes the interception.
คือมันวิ่งดีนะ มันวิ่งดีนะ
Musiala.
แต่จ่ายเมื่อกี้ติดนะครับผม ที่อุเดกานะผม
So a breakthrough already.
ให้เตียว อุ้ย อุ้ยเกือบแซง <laughs> วิ่งเกือบแซงนะครับผม นะแต่พอ
Robertson.
top speed ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ speed ต้นดีมากนะครับอ้าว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 ดักได้สวย
And that interception was most necessary.
สวยอย่างนี้ นี่ยังหาช่อง
Bellingham.
จ่ายยังไม่ได้นะครับผม ลูกเปิดเหรอ ลูกโหม่งเหรอ
Hernandez with the up to meet it!
โหม่งได้แต่เบา นะ แต่เบาเปิดไม่ดี ด้วยแหละ
Oh, just needed a better Contact.
แหมโอกาสทอง
Well, it's a simple. The supply is to be admired.
แต่ก็ยังไม่ได้ฮะ
The defending is to be admonished.
บริการมาให้เตียวคืน
Look at the space here.
แทงให้
There's the hit!
โอ้โหติดเซฟนะครับผมโอกาสยิงหนึ่งครั้งติดเซฟแต่หน้า
That's a fine save! Tel really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
หน้าการ์ตูนว่ะ หน้าการ์ตูนว่ะการ์ตูนเปล่าวะหรือว่าหน้าเหมือนแล้ว แต่ feel เหมือนหน้าการ์ตูนเลยวะโอเคมา เปิดโค้งๆเข้าไปฮะ
Bayern Munich with the corner, there first.
โค้งๆ ได้ไหมไซก้อย เข้าไปอย่างนี้แหมกูออก มานะครับผมแท็กซี่ฮะ
And now a sudden change. A couple of his teammates were
ตรงกลางไม่ถึงใคร เลย
very annoyed.
มาที่เตียวครับผม
Tel.
ออกข้างมา ยังได้อยู่ปั๊ปปี้แทงเอ้าจ่ายผิดคน
Mbappe. Now it's Odegaard.
จะจ่ายให้เตียวแม่งถึงโอเดกาดนะครับผมอดวิ่งเลย ฮะ
Sends it forward.
ลิงเฮียมะเตียว
Passing is crisp and sharp.
คืน แทง
Tel.
คืน
Bellingham.
สั้นๆโอเดกาด ให้เตียว
Shot could be on. Picked out, great hit!
เรียบร้อยเลยนะครับผม
And yes, it's there!
โอ้โห นิ่มๆสามประสานนะครับ ผม
And he is away!
โอ้โหมาดิ
The launch of a brand new hero.
นะลูก แรกนะครับผมเรียบร้อยมาติสเตลได้หนึ่งนะฮะ
So beautifully dispatched.
มาให้เต
Grab the equaliser and we're all square.
ลไม่ถึง มาที่ปัปเป้ครับผมจะแทงทะลุช่องซะหน่อยโอเคจบเกมครึ่ง แรกนะครับผม
Referee's had a look
โอกาสวิ่งใช้ speed เนี่ยยังไม่มีโอกาสแต่แต่หาช่องดีอยู่
and he's blown his whistle for half-time. So half-time, and it is all square.
นะ แต่หาช่องดีอยู่นะสำหรับ มาติสเตล
Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side.
นะยิงไปหนึ่ง นะครับผมสวยๆสาม ประสานลูกชง ลูกชิงได้เหมือนกันนะ
It's a goodish game, this, and at half-time,
ไม่แย่นะครับผมลูกชิงลูกจ่าย นะฮะยิงก็ถือว่าโอเคเลย
it's one each. How do you look back on the first forty-five minutes?
นะความเร็ว ก็ถือว่า ใช้ได้นะไม่แย่นะ
Well, we thought this would be close, Peter, and it's it's proving us right so far.
ไม่แย่นะ มา เกม เริ่ม หลุดไหม
They're well matched, and it, it presents a, a fascinating battle.
หลุดไหม ไม่หลุดไม่หลุด โอเดกาดนะ
They come for the break with nothing to separate them.
มาที่เตียว อุ้ยจ่ายสวย
The score one one.
สวยออกมาขวา
And the shot! Oh, the ball's run loose here.
เกือบสวยเกือบดีแล้วฮะ
It's just a bit on the firm side.
มาที่ปาเป้เตียวขอแล้
Some terrific running on the ball there.
ว
Those efforts are not going unappreciated.
ไป กระชากอุ้ย ได้เลยวะ พลิกเข้าในเข้าใน
He's Tel!
ปั่นโค้งโค้งโอ้โหเอาดีลูกนี้นะครับผม
Goal! Bayern Munich!
ความสามารถเฉพาะตัวลุ่งล้วนนะฮะอู้แต่ กระชากออกห่างเหมือน
They've done it!
กันนะ
It was coming!
นะจังหวะกระชากนี่ห่างเหมือนกัน
They have their reward!
โอเค
And that is fabulous!
โอเค ดีว่ะ
A true beauty of a goal.
ดีตรง ความเร็วนะผมว่า ดีตรงความเร็วแล้วก็
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
skill ยิงค่อนข้างครบนะ ปั่นโค้งยิงไกล ยิงท่ายาก ยิงลูกฮุก ได้หมดเลย
Great hit.
นะยิงลูกน่าจะบอลก็ได้นะ skill ยิงค่อนข้างครบนะครับผม ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดีนะความเร็วกระชากนะโอเคเลยครองบอลก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมโอเคสองลูกในเกมนี้นะครับผม
Number thirteen. Bayern Munich go into the lead.
มาให้เอป เป้ปเป้เตียวอยู่ฝั่งโน้น
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but then...
เตียวอยู่ ฝั่งโน้ น ปาบ
And the shot!
จบดิครับอย่าง นี้โอ้ยหน้าไม่เหมือนนะ
He's got it all!
รู้สึกว่าหน้าจะไม่มันยังเป็นหน้าการ์ตูนอยู่อะผมว่านะ
And there's your hat-trick hero. He is simply indefatigable.
หน้ายังไม่เหมือน นะครับผม หน้ายังไม่เหมือนเหมือนจะเป็นหน้าการ์ตูนอยู่นะ
Barcelona really were asking for trouble there by failing to cope with a, a formidable press.
มาติสเตี ยว โอเค สามลูกแฮ ตทริกว่ะ แฮตทริกว่ะ นะโดนนำก่อนด้วยนะเกมเนี้ยนะแต่มันมันก็ยังพอมี
Clinical,
ทีเด็ดนะ
just clinical. Who's set up the ball so far.
มาทีเตียว ครับผม คืนได้ไหมไม่ได้ว่ะนะช่วงครึ่งหลังคือเงียบเลย
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
โดนบุกอย่างเดียวนะครับผมมา เบลลิงแฮม สั้นๆ ออกมาให้เตียว เอามาเมสซี่ก่อน คืนให้เตียว
Laid back in.
เตียวเข้าในเข้าใน
Oh, just tell!
จบ โอ้โหไม่จบว่ะ ไม่จบว่ะชน เสา
Played long, they could be in here.
โอ้โห นะ
Now it's Doku.
ไม่จบไม่จบปะ เป้เอ้ยเอ้ย
Four minutes additional time.
อยู่นี่เตียว
And the counter is on.
เตียวให้โอเดการ์ดไม่สวย นะครับผม
Steps in, and that's the end of that.
แม่โอเคครับผมจบเกมนะแฮตทริกครับผมเกมนี้นะครับผม
Referee looks at his watch and blows his whistle.
แฮตทริกเอาบอล กลับบ้านไปดีหน้า ยังไม่เหมือน
Bayern Munich, winners after an absolutely outstanding game.
นะหน้ายังไม่เหมือนเป็นหน้าการ์ตูนอยู่นะ มาติสเต ลนะครับผมเกมแรกโอ้โห
Fabulous drama as they dragged it back from behind,
สุดเดือดจริง
made it happen and won.
สุดเดือดจริงๆนะครับผม
Tel
ได้ไป
on the score sheet three times.
แปดจุดห้า นะครับ ผม
Very much the man.
แฮตทริกแบบ
Any reflections on what you've seen, Jim?
สวยๆ นะ แฮตทริกแบบสวยๆ
Bayern Munich really are a very good away side, Peter.
อันนี้คือโดน ยิงลูกแรกเลยปะ
They showed a resolve and resilience here that'll be the envy of many.
ตั้งแต่นาทีที่ แปดนะครับผม เนี่ยโดนไวซะเหลือเกินแล้วก็มาได้จากเตลลูกนี้ลูกนี้สวยนะ
My thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
ชิ่งกัน ไปชิ่งกันมานะครับผม สุดท้าย ปาดมาโอ้ โห
Good evening to you.
คมกริบลูกนี้นะคือโกยังไงก็ไม่ทันอ่ะ นะก็โกดีแค่ไหนเจอยิงอย่างนี้ไม่ทันจริงๆห่างเยอะมากลูกนี้สวยนะครับผมกระชากดูดูยิงกระชากทีหายเลยอะนะแล้วก็ล็อกพลิกเข้าในสองสามคนเอาไม่อยู่ นะสองคนเอาไม่อยู่แหวกมาได้นะของดีนะครับผมนะจังหวะกระชากก็ถือว่าห่างพอสมควรนะ พลิกพลิกเข้าใน เออไม่โดนไม่โดนไอ้โรเบอร์สันเนี่ยก็เข้านะ แล้วก็ลูกที่สามนะ ไปฉีกฉีกเตียวคือฝั่งนู้นปาดนิ่มๆลูกนี้นะครับผมเก็บสวยสามลูกนะครับผมโอเคต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะ โอเค เกมที่
Well, these are, of course, early days, but we're in the unusual position here, potentially,
สองนะสำหรับ มาติสเตลนะครับผมเกมแรก สามลูกคนเดียวว่ะ
of witnessing a team achieving their ultimate aim already.
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน นะ นะคือยิง คมเฉยแต่
A win is what they need, and they certainly appear intent on getting it.
แต่ละลูกมันก็มันก็มันก็ ยิงไม่ได้ยากอะนะเอาจริงนะแต่มันก็ถือว่าตรงกรอบนะ ครับผมแต่ที่ดีกว่านั้นก็
This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world.
คือความเร็ว กับ ความสามารถเฉพาะ ตัวจังหวะส ปีด ต้นอย่างนี้ดูดิ
No decibel spared in this collective chorus.
ดูดิ ต้องยิงแล้วว่ะ
There's the shot!
ต้องยิงแล้วว่ะนะครับผมคือคิดอะไรไม่ออกแล้วคือเพื่อนไม่ได้แล้วต้อง
Goal! Bayern Munich!
ยิงแล้วว่ะ
The goal for which they thirsted, the goal for which they craved.
มาครับผม นะ ความสามารถเฉพาะตัวดีมากนะครับผมเอาด
Now, full steam ahead to the ultimate prize.
ี เอาดีนะครับผม มาติสเตลความเร็วนะครับผม speed ต้นกองหน้าที่ความ
That really is quite fabulous, all his own doing.
มีความเร็วเนี่ยมัน ก็เล่นง่ายเกือบทุกตัวเลยนะ
I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he...
นะ มา ชิงอย่าง นี้เตะ บอลยาวไปนิด นึง มาทีเตลครับผม ออกข้าง
Odegaard.
อื มจ่ายไม่ดีลูกนี้
No, that's been intercepted.
หลุดหรือเปล่านะครับผม หลุดแล้วหรือเปล่า นะฮะว่าแต่ยิงได้นะแป๊บๆยิงได้นะมาติสเตลอ้าวยังอยู่นะครับผม มาเทลเดกาดฮะ
Every single player is giving everything.
มาติสเตลยิง เอาอีกแล้วนะครับผม
Goal!
สองลูกในเกมนี้นะฮะแล้วก็น่าจะหลุดไปแล้วนะ
And they edge themselves ahead.
น่าจะหลุดไปและกด ไม่ได้แล้ว
They have it in their sights once more.
นะโอเค นะครับผมสองลูกในเกมนี้ยิงถือว่าโอเคเลยนะไม่แย่นะครับผมง่ายๆ คือ
And that's it.
เก้าห้าผมว่าน่า
That was always inevitable.
ถ้าจะเก้าเจ็ดผมว่าน่าน่าจะน่าจะโอเคนะนะมาติสเตลเก้าเจ็ดน่าจะดูดีเลยแหละนะครับผมอันนี้เก้าห้าก็ overall ยังน้อยนะครับผมเตะที่เล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าดีเกินค่าพลังนะครับผมดีเกินค่าพลังแน่นอนคนนี้นะลองใช้กันดูนะครับผมความเร็วจบสกอร์นะฮะจบสกอร์ตาม stat เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่พอลงเล่นจริงมันมันง่ายนะนะง่ายนะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.